สวัสดีครับ ศิษยานุศิษย์ของหลวงตาบุญชื่น ปัญญาวุฒโธ และสวัสดี ผู้ชมทุกๆท่านนะครับที่ติดตามรับชมช่อง Som A 2 M และติดตามการจาริกธุดงค์ของหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธ หลวงตาบุญชื่น ตอนนี้จาริกธุดงค์กลับนครพนมแล้วนะครับ ไปสุดเอ่อไปสุดที่อำเภอแม่สายของจังหวัดเชียงรายเลยครับตอนนี้ เท่ากับวกกลับเลยนะครับ เดินวกกลับมาเข้ามาในอำเภอแรกก็คืออำเภอ แม่จัน หลังจากเมื่อคืนนี้จำวัดที่วัดโชติการามบ้านใหม่นะครับในตำบลแม่คำอำเภอแม่จันนะครับ และวันนี้ก็ได้จาริกธุดงค์ เรื่อยมา วันนี้สภาพอากาศร้อนนะเมื่อคืนนี้ทราบข่าวว่าฝนตกหนักหลายๆพื้นที่นะ วันนี้ก็เลยท้องฟ้าโปร่งก็เลย สภาพอากาศร้อน เดิมทีวันนี้หลวงตาท่านจะเข้าจำวัดเร็วหน่อยนะแต่เนื่องจาก เกิดการผิดพลาด ไปติดต่อวัด แล้วก็ บางวัดไม่ไม่พร้อมนะครับไม่พร้อม จะด้วยเหตุใดก็แล้วแต่หลวงตาท่านก็เดินต่อนะครับ และเดินต่อมา จากอำเภอแม่จันเข้ามาในอำเภอเมืองนะครับอำเภอเมืองเชียงราย เข้ามาในเขตนะครับยังไม่ถึงตัวเมืองนะครับ ดูครับผู้ติดตาม ผู้ติดตามแล้วก็หลวงตาแฉะไปด้วยเหงื่อครับวันนี้สภาพอากาศร้อน ตอนนี้ช่วง สามโมงฝ่าแล้วนะช่วงเนี้ยช่วงก่อนจะเข้าวัด ได้วัดครั้งสุดท้ายนะครับวัดครั้งสุดท้ายที่จะจำวัดคืนนี้นะครับ แจ้งให้ทราบกันเลยนะครับ วัดแม่ข้าวต้มนะครับ วัดแม่ข้าวต้มท่าสุด ในตำบลท่าสุด อำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะครับ เข้ามาในเขตนะครับเข้ามาในเขตอำเภอเมืองนะครับยังไม่ถึง ตัวอำเภอเมืองนะ ยังไม่ถึงใจกลาง อำเภอเมือง ดูครับหลวงตาท่านวันนี้เปียกไปหมดเลย ประชาชน จากอำเภอแม่จันตั้งแต่ช่วงเช้ามาก็หนาแน่นพอๆกับ อำเภอแม่สายเลยครับเนืองแน่นไปตลอดเส้นทางมาเลยครับ ในที่ชุมชนนะแต่ถ้า ที่ห่างๆหน่อยก็จะ ผู้คนก็น้อยนิดนึง แต่ถ้าในชุมชนนี่เยอะ หลวงตาท่าน เดินแม้จะร้อนนะท่านก็ เดินด้วยจิตใจสงบร่มเย็นนะครับดูครับ จะมีเด็ก มี ผู้สูงอายุมากราบไหว้ท่านเนี่ยท่านก็จะดูแล ให้ทีมงาน ผู้ติดตามมูลนิธิอาสาสมัครต่างๆที่ติดตามนะนำนมนำเครื่องบำรุงให้ให้กับคนชราแล้วก็หญิงท้องนะครับ นี่ครับมีเด็กๆมากับพ่อแม่มากราบไหว้หลวงตา ร้อนไปด้วยกันแล้วครับผู้ติดตาม วันนี้สภาพอากาศร้อน ดูครับเราเห็นภาพดีๆตลอดเส้นทางดู หลวงตาท่านเจอน้องๆตัวเล็กๆท่านก็จะ เมตตานะมีนมมาถวายหรืออะไรเงี้ยท่านก็จะรับรับประเคนแล้วก็รับการถวายแล้วท่านก็จะให้นำกลับไปดื่มไปแล้วก็เพิ่มให้อีก ดูครับ นี่ครับท่านให้เอาเอาเอาไปทานเอาไปดื่มกันเลยครับนะน้องตัวเล็ก ร้อนเพียงกายครับหลวงตาท่านบอกร้อนเพียงกายเปียกฝนก็เปียกเพียงกายแต่ใจท่านสงบครับ เมื่อช่วงเดิน ที่ออกมาตอนแรก เจอฝนกลางวันท่านเดินผ่าสายฝน ทีมงานจะให้ท่านหยุดท่านก็ไม่หยุดครับท่านก็จะเดินดูครับดูท่าน เนี่ย ตอนนี้เจอ ผู้พิการนะครับดูครับท่านให้ทีมงานนำ ของมามอบให้เยอะเลยครับดูครับทั้งน้ำผึ้งนมน้ำ ท่านคือพระอริยสงฆ์ผู้มีเมตตาโดยแท้เลยครับ ประชาชนก็ไม่ย่อท้อนะแม้จะร้อนยังไงก็ดูนะครับมารอกราบไหว้กันมีน้องๆดูวิ่งถ่ายรูปกันเป็นปรากฏการณ์ที่ เราไม่เคยเจอครับ ดูครับ อย่างทีมงานที่ตามถ่ายทอดนะ ก็ร้อนมาเครื่องช็อตเครื่องมาโทรศัพท์ พังกันไปหลายๆเครื่อง สภาพอากาศร้อนนะครับร้อนมาก ปีนี้คาดว่าจะ เดือนเมษาก็น่าจะ อุณหภูมิสูงกว่าทุกปี ก็ขอประชาสัมพันธ์ว่า สวมใส่แมสกันมานะครับแมสปิดปาก เพื่อให้ ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ และก็ช่วยกันดูแลกันครับ สวมแมสปิดปากกันมาแล้วก็อย่าได้นำปัจจัยมาถวายหลวงตานะครับ แล้วเวลาหลวงตาท่านเดินผ่านเนี่ยอย่าจับ อย่าจับขาหลวงตาเดี๋ยวท่านก็จะสะดุดหรือว่า ไม่เหมาะสมนะครับยิ่งเป็นสุภาพสตรีก็อย่าอย่าได้จับนะครับตอนนี้มาถึง ข้ามเลนแล้วนะข้ามเลนนี่นะครับ ข้ามเลนหลวงตาท่านจะจำวัดที่นี่นะครับ หลวงตาเข้าวัดวันนี้ สามโมงเกือบสี่โมงเย็นนะครับสามโมงสี่สิบห้า ก็มาวัดนี้พร้อมที่จะให้ท่านจำวัดคืนนี้นะครับ ประชาชนก็มารอกันเต็มหมดเลย ตั้งแต่ตลอดเส้นทางมา ดูครับ มารอกันเต็มหน้าวัดเลยครับ ตรงนี้จะเป็น หมู่สิบมั้งครับ ในตำบล ท่าสุดนี่มีทั้งหมด สิบเอ็ดหมู่บ้านนะครับ ตำบลท่าสุดอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะครับ ก็พรุ่งนี้ก็ชมกันว่าหลวงตาท่านจะเดินไปในตำบล ใดนะครับในอำเภอเมือง แล้วก็จะไปสิ้นสุดตรงไหนนะครับบนในวันพรุ่งนี้ก็ชมกันอีกครั้งนะครับ กดติดตามไว้ช่องสม A 2 M นะครับเราจะนำ ข่าวมาแจ้งให้ทราบนะครับ เย็นๆก็จะได้ไปฟังหลวงตาบุญชื่นสวดมนต์ เย็นทุกๆวันนะครับทำวัดเย็นแล้วก็ไปไปสวดมนต์กับหลวงตาบุญชื่นกันเช้าๆก็ ไปทำบุญตักบาตร หลวงตาจะบิณฑบาตทุกๆวัดที่ท่านจำวัดนะครับ ก่อนหกโมง หลังจากนั้นก็ฉันเช้าเสร็จ ทำบุญเสร็จเรียบร้อยก็ประมาณเจ็ดโมงก็ออกจาริกธุดงค์ต่อก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เส้นทางก็จะมุ่งหน้าไป ที่บ้านเสาเล้านะครับเสาเล้าใหญ่ใน จังหวัดนครพนมนะครับที่ท่าน พักจำวัดอยู่นะครับ จะเป็นที่สำนักสงฆ์ของท่านนะครับ ก็คงจะเป็นอีกเป็นเดือนนะกว่าจะถึงเลยครับก็เดี๋ยวชมเส้นทางไปเรื่อยๆเลยครับว่าท่านจะจาริกธุดงค์ไปเส้นไหนก็ กดติดตามกันไว้ครับเราจะแจ้งข่าวให้ทราบครับ เนี่ยครับมีเจ้าหน้าที่จาก ในทุกอำเภอของจังหวัดเชียงรายที่ท่านผ่านเนี่ยก็พร้อมเพรียงกันมากมีความพร้อมมากครับ ดูแลหลวงตาดูแลประชาชนก็ ขอบคุณข้อมูลต่างๆจาก เจ้าหน้าที่เหล่านี้ครับแล้วก็เพจ ประจำท้องถิ่นกู้ภัยประจำท้องถิ่นอาสาสมัครประจำท้องถิ่น แล้วก็เพจที่ทำการถ่ายทอดอยู่ประจำก็มีเพจ ตอนนี้นะครับก็ทั่วไทยนิว ก็จะเป็นหัวแรงใหญ่ในการนำของไปบริจาค ของที่ท่านถวายมานะครับ มีคนแจ้งความประสงค์มา ถามหลวงตาแล้วหลวงตาท่านอนุญาตก็ จะทั่วไทยนิวนี้ก็จะประสานกับเจ้าหน้าที่นำของไปบริจาคนำน้ำนำนมไปบริจาคให้มูลนิธิต่างๆดับไฟป่าโรงเรียนสถานเด็กเล็ก แจ้งความประสงค์มาครับ ก็ ทั่วไทยนิวก็จะเป็นหัวหัวแรง นำไปบริจาคให้นะครับ ขอขอบพระคุณนะครับที่ติดตามรับชมกันมาคนมารอแน่นวัดเลยครับวัดนี้นะครับ หลวงตาจะจำวัดที่นี่นะครับขอขอบพระคุณนะครับสวัสดีครับ